อ้าว เสร็จแล้วนะคะ ถนน สวยงามมากจ้ะ บรรยากาศ ดูกว้าง ดูดีขึ้นเยอะเลย เสร็จแล้ว เส้นทางกลับบ้านของแม่น้ำเพชรนะคะ ยามเย็นนะ นี่ยามเย็นนะคะ เงียบจริงๆ เส้นทางของการกลับบ้าน เดินทางกลับบ้าน ไปพักผ่อนตอนเย็น เสร็จเรียบร้อยสวยงาม สบายตา กระปักกระแป๊กหนี เออ นี่นะคะ
บ่ปิดกลับบ้านบ่อีแปะ
เรายังไม่ปิด เดี๋ยวเราก็มา อุ้ย ร้านค้าแป๊บนึง อันนี้จะเป็นร้านค้าซอย สบายดี ว่าซั่น รีสอร์ทพัก สบายดี นี่นะคะ สบายดีรีสอร์ท แต่ถ้าไปอุดร อุดรเขาจะเขียนไว้บอกว่า ม่องหนอน สบายดี <laughs> ม่องนอนโฮเทล ก็จริงอย่างเขาพูดอะเนาะ ม่องนอนโฮเทล แต่อันนี้นะคะ แต่อันนี้เขาบอกสบายดีรีสอร์ท ข้างในนู้นมันจะเป็นหลังเป็นหลังเป็นหลัง เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ มาสอบถามกันเองนะคะ ข้างในนู่นนะคะ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะแม่น้ำเพชรขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่น้ำเพชรนะคะ แม่น้ำเพชรขอบคุณมากจ้า